ก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีก เช่นเคยครับกับการพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับเป็นคิวของเหรียญชนิด ห้าสิบ สตางค์นะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญที่มีราคาที่ประเมินไว้ค่อนข้างจะน่าสนใจ กันเลยทีเดียวนะครับ กับการประเมินราคาของ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ทั้งสามเหรียญนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ทั้งสามเหรียญนี้นะครับ เราก็ อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับ ให้กับช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับ ในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาดูกันที่ เหรียญ แรกนะครับ เป็นเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ครับ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่ง มียอดผลิตออกมา อยู่ ไม่มากไม่น้อยนะครับกำลัง พอดีกำลังสวยครับ แต่ก็มีราคาประเมินไว้ ไม่ธรรมดานะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกษาปณ์ครับอลูมิเนียมบอน ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนัก สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ มาดูขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ โดยด้านบนของเหรียญก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้ง เลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความ คำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับ หรือว่าตรง ด้านล่างของเหรียญนั่นเองนะครับ สำหรับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้ครับ มียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองล้านนะครับ แปดแสนสี่พัน เหรียญครับซึ่ง ถือว่าเป็นยอดผลิตที่ เยอะไม่ธรรมดาเลยนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้ รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับซึ่ง ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละสามสิบ บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับซึ่งเป็นราคาที่ประเมินไว้นั้น ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็น เหรียญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ แปด นะครับเป็น อีกเหรียญหนึ่งครับมียอดผลิตออกมาที่ถือว่า เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับเราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญอลูมิเนียมบอลนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าสิบสตางค์เส้นผ่าศูนย์กลางครับสิบแปดมิลลิเมตรน้ำหนัก สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับส่วน ด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ. ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนั่นเองนะครับสำหรับ ด้านขวาและด้านซ้ายนะครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่า สตางค์นะครับอยู่ตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับหรือว่าตรง ด้านล่างของเหรียญนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับรุ่นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเหรียญนะครับ ถือว่ามียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะ เยอะอีกหนึ่งพ.ศ.นะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่อยากจะมาแนะนำ ให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้ครับเนื่องจาก เหรียญ รุ่นชนิดห้าสิบสตางค์นี้นะครับได้ หายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรากัน สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับไม่ค่อยมีการนำออกมาจับจ่ายใช้สอยกันมากเท่าที่ควรนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ตาม ร้านค้านะครับร้านขายของชำหรือว่า นั่นอยู่ที่ธนาคารนะครับเพราะว่า มีการเรียกเก็บคืนเหรียญ กษาปณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้กลับคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับออกมาใช้ในระบบ หมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับส่วน ราคานะครับที่ประเมินไว้นะครับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับรุ่นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สิบ บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับถือว่าเป็น ราคาที่ประเมินไว้ ที่น่าสนใจนะครับสำหรับเหรียญที่มียอดผลิตออกมาอยู่ที่ ร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับซึ่ง ราคานั้นก็เป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับเหรียญที่มียอดผลิตออกมามากขนาดนี้นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นครับหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมา น้อยที่สุดครับกับจำนวนสามเหรียญที่นำมา รีวิวข้อมูลนะครับให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสม ได้รับชมกันในวันนี้นะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็น เหรียญกระสาบครับชนิดอลูมิเนียมบอนนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าสิบสตางค์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับสิบแปดมิลลิเมตรน้ำหนัก สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็น พระเจดีย์นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับส่วนด้านบนก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ. ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับด้านขวาและด้านซ้ายของเหรียญนะครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกโดยที่จะมีข้อความ คำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับหรือว่า อยู่ตรง ด้านล่างของเหรียญนั่นเองนะครับสำหรับ เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับรุ่นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่น สามพันห้าร้อยเก้า เหรียญนะครับนั่น มียอดผลิตออกมาที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่จะมา ให้นำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เอาละส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับ วันนี้นะครับเราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกัน เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับ วันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมา เล่าสู่พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ